กล่าวสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยครับผม ก็วันนี้มาแถวเนี่ยครับ เสาไฟฟ้าแรงสูง หลังคลองฝรั่งครับผม เอฟ ซี ดูรถเกี่ยวรถเกี่ยว ไปกันครับ นี่มาดูครับ โอ้พักกินข้าวบ่พี่ วิ่งได้คนละเที่ยวสองเที่ยวเต็มอุ้มเลยครับเนี่ย พอเจริญพัฒนาปาโรดจัดหนัก เจไฟเจไฟ หวานหวานไปเลย เลยครับ ไปข้าวลง อ่ะกินข้าวอิ่มพอดี เอาข้าว
โอ้เจอกันนานไม่ไปไหนแล้ว
ไม่เจอกันนานเลย
ว่าไปไลฟ์ที่ไหนแล้ว
อยู่แถวนี้แหละบางทีไม่โดนจังหวะ วันก่อนก็ ไปแล้วแถวนี้แหละแต่ก็ไม่เจอบ้างเจอบ้างครับ
นู่นไปเจอทุ่งฝั่งนู้น
ทุ่งไอ
นู่นของใหญ่ฝั่งนู้นข้ามไปยันวัดเจดีย์หอยไปยันนู้น
เหรอหมดยังทุ่งฝั่งนู้นเริ่มหมดแล้ว
เออน้อยเออ
น้อยลงแล้วเนาะช่วงเนี้ย
เหลือแต่เนี่ยทุ่งฝั่งนี้ละ
ครับ แต่ว่าสโมสรก็เริ่มหมดแล้วนะ มันแล้วแต่จังหวะลุงวันนี้นึก ว่าน่าจะมีเกี่ยวนะเห็นขับผ่านเข้าเหลืองๆหลายรอบแล้วเนี่ย มีใครวางยาเปล่าลุงวันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เนี่ยครับ
แต่ที่รู้เมื่อกี้ตรงโน้นขุยหนูพุกเบลอเลย
โล
ตรงนู้นอ่ะไม่รู้มันอุดเออเปิดไอ้นั่นก็ไม่รู้
หนูพุกหนูพุก
เออ
มาเด้อใครอยากได้หนูมาเอาเด้อเนี่ยหนูพุกลุงรับประกันเลย หนูพุก
ต้องไปเข้านู้นอ่ะ
ตรงสุดนะ
ก็จะร้องสองที
ครับ ไปครับหนูพุกนะครับอยู่ของฝรั่งครับผม เอฟ ซี ลุง ลุงเจอคุยหนูพุกแล้วครับผม ไป ก็อุ้มอยู่ที่สองตันห้านั่นแหละครับผม เต็มอุ้มพอดีครับลากกันยาวๆไปเลยสามคันรวดครับผม พอเจริญพัฒนา เสียไพโรจน์จัดให้ครับผม ก็จะใช้เครื่องเจไฟครับผม ของพอเจริญพัฒนา ทุกลำเลย อ่า มาได้ตอนพอดีเลยครับวิ่งเที่ยวหนึ่งพักกินข้าวก่อน ก็เอาข้าวมาเทพอดีครับผมท่านผู้ชม เกี่ยวใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงครับผม เอฟ ซี แถวนี้เสาไฟฟ้าแรงสูงเยอะครับผม กว่าอยู่ติดโรงไฟฟ้าครับผม เอฟ ซี ป่าโรดจัดหนักจัดเต็มไปเลย วันนี้บุกทุ่งครับบุกทุ่งของฝรั่งครับผม เอฟ ซี เจ้าพอเจริญพัฒนาครับผม ไม่สุดก็ไม่ใช่เฮียครับผม เอฟ ซี ดี ก็ว่าไป <laughs> อ่ะ ลุยกันไปเลยรอบแรกครับผม เอฟ ซี ดันให้มันฟิวไปเลยลูกพี่ ลุงก็เตรียมพร้อมเลยครับ เอาเหล็กมารอแล้ว วาดไม่ยั้งไปเลยลุงผมวิ่งออกมาหนูนะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเลนเงาครับผมท่านผู้ชมใน เอฟ ซี ข้าวกำลังแห้งดีเลยครับผม เอฟ ซี เดินนี่ก็อยู่เนี่ยแหละครับ เบอร์ใส่น้อยเราเนี่ยแหละครับผม เอฟ ซี อันนี้จะเป็นรถในอู่ครับผม เอฟ ซี ก็อยู่ประมาณสี่ห้าคันเนาะรถในอู่ เกี่ยวทั้งนาปีนาปังก็ว่าไปครับผม เอฟ ซี นาปีก็เกี่ยวนาปังก็เกี่ยวครับผม ขอให้บอกจัดให้ ได้ไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยแหละครับผม เอฟ ซี ตอนนั้นไปถ่ายอยู่นู่นโดนเหล็กเลย แต่ไม่ใช่คันนี้ครับคนละคันครับผม ลำที่สองก็ตามมาติดๆเลยครับผมท่านผู้ชม วันนี้บุกเลยบุกเลยบุกไปสามคันไปเลย เอฟ ซี ก็จะมีเสาหน่อยก็จะเกี่ยวอันนี้หน่อยระวัดระวังครับผม ค่อยๆค่อยๆแต่เจ้าของนาเขาเล็มช่วงข้างๆออกแล้วครับ บายมากบายมาก โชเฟอร์ระดับฝีมือ เนี่ยนะครับเจไฟเสียงก็ประมาณนี้ครับ เสียงวัน เสียงเงียบๆครับผมไม่กังวานมากครับของเครื่องเจไฟ เสียงนิ่มๆไปเลย มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง มาแล้วครับผมเนี่ย กินเนียนๆไปเลย ลุงเกี่ยวสบายสบาย อันนี้ก็จะมา ขับโดยลุงมือหนึ่ง ของ พอเจริญพัฒนาครับผม เอฟ ซี นี่ ลุงอะยิ้มยิ้มยิ้มแล้วลุงอะ หันไปพร้อมลุงไปเลย เอาไอ้ฝุ่นฟุ้งไปเลยนะลุง วันนี้ไม่มีใครมาวางยาลุงแล้ว รับประกันให้เลย คนตีหนูมีแค่คนเดียวดู แกสู้เดินตามเลยฝั่งนู้น ลั่นทุ่งลั่นทุ่งไปเลย พอเจริญพัฒนาวันนี้สามคันครับผม เอฟ ซี ลุยทุ่งของฝรั่งครับผม อำเภอไทรน้อยเนี่ยแหละครับ ลุงแกก็แบกไม้ เหล็ก ฝั่งนู้นแหละครับโอ้ได้แล้วตัวหนึ่งหนน่าจะทองขาวมั้ง ข้าวมัน มันรีบเยอะอยู่ครับแปลงเนี่ยครับก็พอได้อยู่แต่มันร่วงเยอะด้วยแล้วข้าวข้าวดีดก็เยอะด้วยครับเนี่ย ครับ แต่ก็พอได้ครับผม เอฟ ซี ดันกันเลยดันกันเลยดันกันไปพร้อมกันเลยครับผมท่านผู้ชม ดันไอ้ฝุ่นมันคุ้งไปเลย ย่อยพลอยตะนมไปเลย นี่ครับมันมันไปเลยครับวันนี้ มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด ของลุงก็ไม่ธรรมดาครับไล่บี้แล้วครับไล่บี้แล้วครับผม ไล่กันไปเลย เคียงคู่กันไปเลยครับผม เอฟ ซี นะ โอ้ไล่บี้แล้วครับผม เอฟ ซี ธรรมดาไม่ธรรมดา ลุงนี่แน่จริงๆ วันนี้ก็ได้จังหวะมาถ่ายเจ้าพอเจริญพัฒนาครับผม เอฟ ซี หลังจากห่างหาย ได้ถ่าย หลายเดือนเลยครับผม เอฟ ซี ก็เลาะไป ยังมีร่มยังมีร่มอยู่ครับ ร่มไอ้ ใต้เสาไฟฟ้านี่แหละครับผม เอฟ ซี อ่าพอได้หลบร่ม พักแป๊บหนึ่งครับผม วันนี้อากาศเปิดอากาศเปิดอีกวันหนึ่งครับผม เอฟ ซี ลุงแกก็ลงทุนเดินรอบเลยครับผมท่านผู้ชม ได้แล้วตัวหนึ่งหนูทองขาว แต่บางพื้นที่ก็หนูเยอะบางที่ก็หนูไม่ค่อยเยอะครับผม ก็แล้วแต่บางพื้นที่ครับผม เอฟ ซี ไปทองขาว ทองขาว เก้าสองพันสิบแปดนำไปแล้ว เกี่ยวนิ่มๆเลยครับผม เอฟ ซี เครื่องเดินเงียบเดินเงียบ วันนั้นว่าจะไปถ่ายของลุงเลยเพราะว่าเห็นลุงจอดไว้สองวันมั้งครับฝนมันตก ตรงข้างลงสีอะไรยิ้มยิ้ม ผมไม่แน่ใจ วันนี้ก็จัดสักหน่อย จัดให้มันสุดไปเลย ลุง ถ้าเกี่ยวหลายคันก็เนี่ยครับไวครับผม เอฟ ซี เห็นไปนิ่งๆอย่างนี้นี่ปุ๊บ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 เลยครับผม เกี่ยวดีเกี่ยวคล่องเลยครับผม เอฟ ซี ชาวพอเจริญพัฒนาครับผม เอฟ ซี สุดจัดสุดจริง มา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  ทางนู้นไปเราก็มาต่อทางนี้ครับผม ของลุงก็มาแล้วครับเหลือให้งูอีกแล้วครับผม เอฟ ซี น่าจะเป็นงูอะไรไม่รู้ โอ้เดินตามแทบไม่ทันครับผม เอฟ ซี วิ่งเอาแล้วครับตอนนี้ ไล่กันไปเลยสามคัน ปึ๊บปึ๊บ วิ่งกันแล้วครับ นี่เอา เอา ลั่นทุ่งลั่นทุ่งมันมันไปเลย คุณตลบอบอวนไปเลยวันนี้ โอ้ มันมันครับ ไล่กันไปเรื่อยๆเลยครับผม เนี่ยถ้าถ้าข้าวไม่รีบนะ มันก็ช้าโอ้ไม่ใช่ ข้าวเม็ดรีบครับ เอฟ ซี พูดผิด ถ้าข้าวเม็ดไม่รีบป่านนี้เต็มอุ้มแล้วครับจริงครับ ข้าวเม็ดข้าวมันรีบด้วยครับ ดันกันกระจายไปเลยลูกพี่ ให้มันลุยสุดจัดจริงเลย ให้มันรู้เลยใครเป็นใคร วันนี้ วะ นานๆจะได้จัดช็อตแบบนี้ครับผม เอฟ ซี ไล่กันตามติดๆเลยครับผม ลุงก็เพิ่งได้ตัวเดียวครับมันมันมีงูด้วยครับบางที ระวังระวังนะครับผม ไม่เป็นไรมือฉมัง ไรเทียม ไรกระเทียมทาน <laughs> หยอกหยอกไปครับผม เอฟ ซี เก็บเก็บเก็บได้ เสาไฟฟ้าแรงสูงครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ระมัดระวังหน่อยครับผม เอฟ ซี ของลุงก็จะเต็มอุ้มแล้วครับผม นี่ ลุงก็ไปเก็บเนี่ยแหละเก็บตรงนี้หน่อย ลุงก็ไปแล้วเต็มอุ้มก่อนครับผม เก็บตรงนี้หน่อย <laughs> วันนั้นไปถ่ายอยู่นี่แหละครับไอ้คลองตะไคร้ ไอ้ผมก็กำลังบอกไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา นั้นถ้าชน <laughs> กาดชนเหล็กเส้นตุ๊บโอ้โห ไอเราก็ว่าจะโม้สักหน่อยไม่มีปัญหาเกี่ยวที่ไหนได้ เอฟ ซี <laughs> ชนเหล็กเส้นโอ้ยจังหวะเลยวันนั้นครับ เกี่ยวอยู่คลองตะไคร้ครับ ลุงก็ตัดลงไปนี่เลยครับผม ได้กี่อุ้มเนาะอืม ก่อนผมมาเมื่อกี้ก็ได้แล้วสาม ได้หกครับผม เอฟ ซี หกอุ้มหกอุ้มโอ้ ข้าวไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับผมแปลงเนี้ย ก็ งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม เอฟ ซี ก็บางทีทำข้าวก็หนหนึ่งหนสอง ดีหนสามไม่ดีก็มีครับผม เอฟ ซี บางคนทำหนแรกดีหนสองไม่ดีก็มีครับก็ว่ากันไปครับผม เอฟ ซี ทำข้าวนาปังก็ประมาณนี้ครับผม คันนู้นไม่เต็ม คันนี้ก็ไม่เต็ม อ่า เรียบร้อยครับผม เอฟ ซี งู ไปแล้วครับ ไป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  ไปไปงู งูคนละทิศคนละทางไป เสร็จแล้วครับผมคลิปเนี้ยครับผม เอฟ ซี แปลงเนี้ย จบสิ้นครับผม ใช้เวลาไม่กี่นาทีและกี่ชั่วโมง ฟาดเรียบไปเลยกับเจ้าพ่อเจริญพัฒนานะครับผม ก็บริหารโดยคุณไพโรจน์นะครับผม เอฟ ซี ฝากคลิปนี้ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าค่อยว่ากันไหมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ